ละครับ วันนี้ก็มาจะมาหลอกไอ้นี้นะครับไอ้ น้ำ chupa chup อะไรเนี่ยแหละ ซื้อมาจากไอ้นี่
ไม่แบ่งแม่ปลากินบ้าง
โลตัสแมคโครบิ๊กซี เดี๋ยวเทเลยนะครับ ไม่ไม่ต้องเทหรอกเพราะว่าผมเตรียมไว้แล้ว เตรียมไว้แล้วนี่ เดี๋ยวให้ดูนะครับว่าหน้าตาเป็นยังไง เป็นไงครับ แล้วก็จะมาลองชิมกันนะครับ เหมือนแฟนต้าผสม chupa chup เหมือนเลย เหมือนหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครอยากลองก็ไปที่บิ๊กซีได้นะครับ มีทุกสาขา ไม่ก็บางสาขาค่ะ เยี่ยม เยี่ยม